อยากจะเป็นเสริมฮะในการทำธุรกิจตัวนี้นะครับก็เป็นกันเองดีครับสอนดีครับครอบคลุมหมดครับสุดยอดมากครับ ครับผมสมชายครับทำธุรกิจรถมือสองครับ อยากจะเป็นเสริมฮะในการทำธุรกิจตัวนี้นะครับเป็นอาชีพเสริมที่น่าสนใจครับแล้วก็รายได้ก็โอเคนะครับ ก็เป็นกันเองดีครับสอนดีครับครอบคลุมหมดครับหนึ่งก็เรื่องกฎหมายใหม่ที่เข้ามา ให้เราทราบว่าเราควรจะทำยังไงบ้างครับ ก็เชิญชวนที่จะมาทำอสังหาริมทรัพย์นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ สุดยอดมากครับ